ลุงน้อยเขียนภาษาไทยให้เบิ่ง
อะไรบ่แม่น นี่
โอ้โธ่ ตัวย่อบ่ฮะ
โดย
โอ้
น้อย
น้อย
โดยอันนี้ตัวโอ้นี่ฮะ
ตัวลาวด้วยหะเขียนบอกด้วยหะ
ตัวลาวกันนี่เด้
ตัวหนังสืองามอีหลีลุงน้อยนี่ โห
น้อย ภาษาไทยนี่ไทยแลฝรั่งแบบนี้ เออบ่แม่นนี่
ลึกออกเนาะตัวน่ะ
ไทย ไทย
อันนี้แปลว่าหยังก่อนอันนี้นะ
โอ้ไทยโดดแล้วบ่ได้แปลหยัง
ไทยบ่
แม่นไทยอันนี้ ฝรั่งอันนี้ไทยอันนี้ได้แต่เท่านี้
เอิ้นว่าไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษ
เนาะฝรั่งบ่หรือว่า
ภาษาฝรั่งบ่
ฝรั่ง
ไส
อันนี้สวรรค์เนาะ
โดย
นาเขต
โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากะ อ่าซุ่มเย็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อบ่าวพามีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพบมาพ่อบ่าวพามีมื้อนี้ อ่าเปียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งเนาะแข่งฝนมาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้กับบ่าวพามีบ่ได้ลงคลิปเบิดมือนะพี่น้องเนาะไปซอยเวียกสาวลำพร สิแต่งดองวันที่สิบหกนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปล้างถ้วยล้างบวงซอยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาลุงน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ปังปังอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อลุงน้อยเด้อ
สบายดี
<laughs> โดยอ้าโธ่ จังได๋น้องสาวเฮาอาการเป็นจังได
ไข้แน่แล้วเพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้
ไปโรงเรียนแล้ว
โดย
อืม เจ็บหัวไมเกรนพี่น้องเอ้ยมือก่อนหันเนาะอ่ะลุงน้อยหนีบไมค์ก่อน <laughs> เฮากระเปียกเบิดแข่งฝนมา เออโธ่พี่น้องเอ้ย เจ็บหัวไมเกรนได้หาน้องมอมเนาะ
โดย
เพราะว่าแดดๆบดๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนตกค่ำ อันนี้มีคนซื้อหรือบ่ลุงนี่นะ
ซื้อแต่ว่าเขาให้ถือให้เท่านี้
ห้าสิบ
โดย
อืมเน็บอยู่พี่ก็ได้ลุงพี่เอามาบนคอเสื้อแบบเฮานี่อืมเพิ่นให้ห้าสิบพันบ่
โดย
เบิดนี่ห้าสิบพันเลยพี่น้องเลยเนาะ
โดย น้อยก็เอาไป
อันนี้นี่บั้นไว้หยังอันนี้ไว้ดังบ่
บั้นเอาไว้ดังกันเพื่อต้มน้ำนึ่งข้าวแล้วบัดนี้
อื ม โดยโดยบ่มีขี้เลื่อยเนาะลุงน้อยคันว่าอยากจูดกันเนาะ
เออ โดย
เป็นอยู่ว่าจูดถ่าน
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย
บ่เคยเฮ็ด
บ่จูดอยู่นำลุงตะกี้อยู่บ้านไม่หมด
อื
ลุงจูดไม่ติ้วตะกี้หั่น
ม โดย
สอบหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกพัน นี่แหละตะกี้
บ่เคยจูดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เออคันมีขี้เลื่อยก็สิสอนให้อยู่ลุงน้อยเอ้ย
โดยเออเอออันอันบ่ทงก็ก็อยากช้อนคือกันอืม
อยากสอนเจ้าหั่นบ่
ช้อนจูดอันนี้แหละ
อื ม
อืม
บ่มีขี้เลื่อยหาขี้เลื่อยยากเด้
ยากแล้วมันหมดไม้เลยเด้
โดยโธ่บ่มีเลื่อยบ่
เลื่อยมันบ่เข้าได้เบาพอมีเอ้ยทานเอาก็ได้
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดเนาะฝนตก
ไปมื้อเช้านี่ก็ไปอยู่น้ำล้อนึงอยู่พุ่น
มื้อเช้านี่ก็ไปบ่เช้านี่ก็
โดยไปเช้านี่
โอ้
ไปได้เก่าแล้วหน่อยก็เฮ็ดเรียกปกติแล้วหน่อยก็
โดยโดย
ไปอันนั้นไปทางหญ้าก็ไม่ไผ่ให้ เจ เอ็ม วันนี่
วานนี้หะบ่
โดย
อืมเพิ่นให้เท่าใดหาลุง
ให้ให้แสนกีบ
ให้แสนหนึ่งโอ
โดยทางหน่อยเดียวนะก็ไม่มันขึ้นใหม่เด้เด้
้ โดยโดย
ชิดให้มันงามแล้วก็หน่อไม้ก็ป่งใหม่ได้งาม
โดย
แล้วก็เฮ็ดน้ำทำความสะอาดในอันคอกเป็ดคอกไก่ให้เพิ่นนั่นแน่
โดยโดย
ให้ เจ เอ็มหลังบ้าน
ดีแล้วลุงเอ้ยที่ว่า
อืม
อ่าไปหารับจ้างรับบ่ายเนาะพอได้เงินตืมกันพี่น้องเอ้ย
พอได้แก้ โดย โดย
เวลาเป็นเจ็บเป็นไข้พอได้
อืม
ซื้อหืดซื้อยา
กะสิบเอ็ดโมงกับลุงน้อยแล้วได้
โอ
เออ้ข้าวเดียวหนึ่ง
วานนี่หะบ่เฮาบ่ได้มาวานนี่หะ
โดย <laughs> แล้วลุงน้อยเฮ็ดนั่น
โดย
เพิ่นก็ไปเบิ่งแล้วให้เพิ่นเลขาเพิ่นไปเบิ่งว่าโอ้ดิคักหลายคักหลายลุงน้อยขอบใจเด้อ
<laughs>
มื้อหน้าแล้วเอาเบอร์โทรให้แน่เบอร์โทรตัวเก่าหันใช้บ่ได้ค่อยว่า
เออ โดยแม่นแหละลุงเอ้ยถ้าว่าเฮาดุมั่นขยันมื้อหน้าเพิ่นก็จ้างเฮาอีกเนาะ
โดย โดย
ไกลส่ำใดเพิ่นก็โทรเดะ
แม่นแหละ
<laughs> คันว่าเฮาดุมั่นขยัน
เพิ่นว่าอ้าวเบอร์โทรเก่าเจ้าคือโทรบ่ได้ลุงน้อยมันใช้บ่ได้โทรศัพท์ตายแล้วตัวใหม่ลุงน้อยลงทะเบียนใหม่ยังทันแล้ว
คือว่าโทรสม้อยอยู่เนาะ
มันตายเด้ตัวนี้
อ
ลุงน้อยมันให้ลงทะเบียนใหม่แล้วก็ลงใหม่ลุงน้อยก็
ื ม โดย
เพิ่นว่าจดมาให้ข้อยเด้อ แปดเจ็ดเก้าตัวใหม่น่ะ
โดยยังบ่ทันลงทะเบียนเนาะ
โดยมื้อนี้ล่ะวะสิลงให้
อืม โอ้เพิ่นลงทะเบียนเพิ่นก็ต้องใส่สำเนาเดะ สำมะโนครัวเดะยืนยัน ซั้นก็บัตรประชาชน
แม่น แม่นแหละ
อันนี้ลุงน้อยบ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่มีนะบ่บ่มีเงินเฮ็ดนี่แหล้ว
อื
จะเฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดใหม่ก็จักเท่าใดมีตัวเก่ามันหมดกำหนดแหละ
ม โดย
มีแต่รุ่นกี้รุ่นก่อนแต่ลูก
สำมะโนครัวบ่มีบ่
โดย
อืม
บ่มียังบ่ทันเฮ็ด
หั้นแหละมันมันก็ยากยากแหน่เดะลุงเอ้ย เพราะว่าการที่เราอ่าอยู่ไสหั้นนะต้องมีแบบสำมะโนครัว
มีแต่แจ้งเพิ่นมาอยู่กับลุงน้อยก็แจ้งในบ้านทุกหน่วยเด้ลุงน้อยอยู่ก็สะอาดอยู่บ่ได้ว่าจังซั่นจังซี้
โดย โดยโดย เออ แม่นแม่นอยู่
นี่ มีหยังก็เฮ็ดไปลุงน้อย
เออแต่ก่อนน่ะเคยมีบ่แต่ก่อนหั้น
ก่อนมีหั้นแหละแต่ก่อนแล้วแล้วไปรับจ้างอยู่เวียงแล้วหัวหน้าแล้วเอาตัวแท้
โดย
ไปอันยั่งยืนเฮ็ดเวียกบริษัทเด้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลานี่แหละ
เออ แม่นแม่นสำมะโนนี่น่ะก็ส่ำอ่าพาสปอร์ตเนาะหรือว่าบัตรประชาชน
เพิ่นเอาตัวแท้ แม่นแล้ว โดย
ถ้าว่าเราบ่มีอันนี้แบบเราไปอยู่บ้านใดเมืองใดเพิ่นก็บ่อันนั้นเดะลุงเอ้ย
แม่นแหละ
แต่บ่รู้ว่าเราเฮ็ดใหม่นี่ที่เท่าใดเนาะ
จักบ่ฮู้ลุงน้อยก็
โดย ก็ยากเลยพี่น้องเราบ่มีอันนี้ เพราะว่าเราลงทะเบียนเบอร์มันก็ต้องใช้สำมะโนครัวลุงน้อยเอ้ย
โดย
แล้วก็บัตรประชาชน
บ่ ลงลงชื่อลูกได้เพิ่นว่าแนวนั้นเจ้าของร้านน่ะลูกจะมีบัตรมีเบอร์แล้วลงของลูก
เออ แต่ว่าน้องม่อมนี่เรามีครบเบิดแล้วเนาะ
มีแล้วเขาเขาเอาขึ้นกับป้าเด้เพิ่นเอาให้เพิ่นมีเงินเพิ่นเฮ็ดให้
โดยโดย อื ม โดยโดย
เขานำเพิ่นหมด
แม่นแม่น
แต่สิข้อยเพิ่นบ่เอาเขาเพิ่นบ่มีเงินเติมใช้เพิ่นว่าแนวนั้น
โดยโดย
เลยลุงน้อยก็จักเฮ็ดอยู่
เออหั้นแหละพู้นแหละได้เงินได้อันนั้นก็เก็บโฮม
ได้เงิน สิเฮ็ดเออ
ตัวนี้จุดหนักเดะลุงน้อยเอ้ยสำมะโนครัวนี่
แม่นแล้วแม่นความเจ้าแล้วเออไปพุ่นไปพี่ก็มันยาก
แม่นแม่น
คือเจ้าว่าหั้นแหละ
กับอีกอย่างแม่นอยู่ว่าเราเราแจ้งเพิ่นหั้นนะแต่ว่า
อืม
บัดเราเป็นนั่นนี่มามันก็สิยากนะลุงน้อย
โดยแจ้งหั้นแหละลุงน้อยอยู่นี่แจ้งแล้ว
อ๋อ
แจ้งผู้บ้านแล้วก็เอาเลขโทรเลขโทรให้ได้
โดย โดย โดย
อืมเพิ่นมาเก็บค่ากองร้อนลุงน้อยก็ให้โลดยังบ่ได้ก็
แม่นแม่น
ขอบเพิ่นก่อน
อยู่นำบ้านนำเมืองเนาะ
โดยปีนี้ก็เสียแล้วหกสิบ
รอบคอบพี่น้องเอ้ย อืม
ค่ากองร้อนลุงน้อยเสียแล้วอืม
บ้านไม้เราก็พี่น้องเอ้ย อันนี้ไม้หมากม่วงเนาะลุงน้อยเนาะ
ไม้อันอันนั้น
ไม้ขามไม้ลำไย
ไม้ลำไยอันนี้ไม้มะขามแล้วก็ไม้มะม่วง
โดย เออ ไม้หมากม่วงนี่มันก็บ่อยากงามปานใดเดะเฮ็ดถ่านมันก็อันนั้น
บ่ได้เขาอันนั้นเขาจังว่า <laughs> เขาให้ห้าสิบ
อืมขายโลดลุงน้อยเอ้ย
แม่นแล้ว ขายป้าจะบ่บ่ขาย
เออพอได้เงินตื่มกัน
ไว้ดังเองแล้ว แม่นแล้วอยากให้หลายเจ็ดสิบซะไป
โดย มีเลื่อยเนาะคือสิสบายแน่เฮาว่า
บ่ลุงน้อยมักพันได้
อืมบ่เจ็บมือบ่มักพัน
มันเคยแล้วมันด้านแล้วนี่
<laughs> เคยแล้วมันด้านบ่
บ่เจ็บ มันด้านหมดแล้วบ่บ่เจ็บแล้ว
<laughs> โอ
ซื่ออยู่
้เคยแล้ววะเคยเฮ็ดเนาะลุงน้อยเนาะ
เคยเฮ็ดพันไม้พันตอกเฮ็ดห้วยเฮ็ดสวนนี่แหละ
โดยโดย
เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เจ็บมือนี่เบิ่งนี่ก็ใครแน่ตัวนี้แหละนี่กระดันหมดเลย
เออผ้านะเพิ่นต้องหาแนวเคียนเด้คือผ้าเฮาอยู่เรือนน่ะอันตีนรถน่ะเด้ลุงน้อย
โดยโดย
ยางตีนรถน่ะ
มันอันนั้นก็เขียนคือกันตะกี้ก็มัน
มันออกบ่
ไม้ออกหมด
อืมคันตัวผ้าตัวใดบ่มีด้ามอะนะ
โดย
มีแต่เหล็กอ่านะก็เคียนพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้วได้
ได้หยังกิน
ทอดไข่เป็ด
ทอดไข่เป็ดโอ้เป็ดในคอกนี่บ่
โดย ซื้อเอาได้
<laughs> เอ
ซื้อ
อ
ซื้อเอาสี่หน่วย
แพงเนาะลุงน้อยเนาะอีหยังกะ
สี่หน่วยสิบห้าพัน
สี่หน่วยสิบห้าพัน
โดย
ถ้าบ่มีเงินห้าพันกีบพี่น้องหรือว่าซาวบาทนี่บ่ได้กินได้ไข่หน่วยหนึ่งนี่
แม่นแหละบ้านเฮาก็แพง
<laughs> แพงบัดซื้อเป็นแพงบัดแสนกว่าผู้บ่จักเนาะหรือว่าแปดเก้าสิบนี่แหละบ่ได้ซื้อแต่โดนแล้วเฮาก็ได้
โดย
มื้อนี้น้องสาวไปเรียนบ่
เออเพิ่นไปโรงเรียนแล้วลูกสาวน่ะ
อื ม
ไป
วันจันทร์มื้อนี้เนาะ
โดย
ไปโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยมห้าเราก็ได้
อืม อืม
มื้อวานนี้ออกมาบ่
บ่แล้วบ่ได้มา
โดยมื้อนั้น <laughs> เจ็บหัวข้างเดียวอะแบบเราเฮ็ดเวียกแบบบ่ได้พักผ่อนเนาะลุงน้อย
โดยไป
เออ
ล้างถ้วยล้างจานล้างจอกทั่วไป
โดยโดย
อันลูกชาวน่ะก็ว่านางมาเด้อว่างบ่ก็ไปเพิ่นผู้ใดหาก็ไปลูกสาวน่ะ
โดย
บ่ได้เฮ็ดคงที่นะหรือเฮ็ดแต่บ่อนลึงกันนั่นแหละ
แบบว่าสมมุติว่าไผมีการมีงานหรือว่าแบบมีงานดองงานหยังก็แบบให้ไปล้างถ้วยล้างบวงให้ก็ไปตลอดแบบรับงานทั่วไปว่าซี้ซะเนาะ
โดย แม่น
อ๋อ
ไปกับหมู่หั้นแหละหมู่ก็เฮ็ดมีแต่เคี้ยวจากมือเฮ็ดบ่แล้วก็
เออเขายังเขาบ่เคยเนาะ
แม่นแหละแหละ
เออบัดว่าน้องม่วมเพิ่นเราเคยเฮ็ดหั้นนะ
น้องมอมไปผู้เดียวบัดนี้มันยาก
โดยโดย
น้องมอมโอ๊ยบ่ชวนหมู่ไปแล้วมันยากสิไปผู้เดียวแหละ
<laughs> แม่นแม่น
อืม
คือน้องเลาว่าแหละไปหลิ้นก็บ่ได้ค่อยไปหั้นนะ
เออบ่ได้ไปน้องมอมน่ะ
เพราะว่า หมู่ชวนก็บ่ได้ไปเพิ่นว่า
โดย
เออดีแล้วลุงเอ้ยที่ว่าน้องเรารู้จักเฮ็ดรู้จักหาเนาะ
โดย
รู้จักแบบส่งหาเงินส่งตัวเองเรียนหั้นนะ
แม่น
เพียงลำพังคือลุงนี่ก็เนาะเพื่อสิหาเงินได้ก็
ลุงน้อยเออลุงน้อยก็รับจ้างทั่วไปไปหาว่าลุงน้อย
โดย
มาเด้อวันนั้นวันนี้ก็ไป
โดยโดย
ซำนี้แหละลุงน้อยแล้วก็
ดีแหละลุงเอ้ยเราบ่ได้อยู่นิ่งหั้นนะ
เออ ก็ได้ว่านนี่ก็เพิ่นให้เงินนี่ก็ซื้อหำกับไก่หัวอาหารไก่อันนี้ซื้อไข่เป็ดมาทอดกิน
โดย อื มโดย
พอได้อีกกัน
<laughs> แม่นแม่นแล้วเฮ็ดไปคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
แม่นแหละ
ดีแล้วลุงเอ๋ยที่ว่าอยากให้ทุกคนเนาะพี่น้อง
อืม
เอาตัวอย่างคือลุงน้อยว่าซี่ซะเนาะรู้จักเฮ็ดรู้จักหาป๊าโธ่ไปทางใดเนาะ <laughs> โดยโดย
ไปลายอะไรเนาะ
โอ้ บ่พัดพี่น้องเอ้ยป๊าโธ่เต็มคันรถเราไปดินใหม่เราผู้ใด
แม่นแล้ว
ไกลเติบเนาะเพื่อจะฮอดโพนซิมคือพี่น้องเอ้ย
เพิ่น
โอ้เจ้าว่าฮอดสิบหลักพู้นบ่จัก
โอ้พุ่นแล้ว
ไกลเติบ
ได้แล้วบ่อันนั้นจังน้อยสิค้นเขาบัดนี้
อืมโดยคือด้วนใหญ่สิดังบ่
ดังนั่นแหละมันมันเฮ็ดพื้นโคนอัน
คือบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
แม่นแหละ
เห็นสมัยเฮายังน้อยเฮาอยู่บ้านเมื่อเข้าโรงเรียนลุงน้อยเอ้ยเรียนปหนึ่งพี่น้องเอ้ยอนุบาล
โดย
<laughs> เข้าโรงเรียนสามเดือน
อ่า
เข้าโปรเกียมหั้นนะ
แม่นแหละ
สามเดือนพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ออกเพราะว่าเฮาบ่มีเด้ค่ะ
อืม
ลาตรีเนี่ยบ่ได้เข้าเลยแต่ว่าก็เป็นได้ลุงน้อยก็ยังงึดอยู่เดะเนาะ
ดีแล้วเป็นแล้ว
ยังงึดเจ้าของอยู่ได้เข้าโรงเรียนห้องปเกียมพี่น้องเอ้ย
โอ้
อนุบาลบ้านนอก
ลุงน้อยก็ไปโรงเรียนตะกี้ก็ย่างใช้เกือบติดรถได้
อื ม
ย่างบ่ได้ขี่รถขี่ล่างคือหมู่ได้ครับพอได้มีรถถีบเลยผู้นั้นได้
โดย
ย่างสามลักพุ่น
ลุงน้อยเรียนห้องมหยังเกาะ
บ่ได้ฮอดมอเลยปสองนึงไหน
ปสอง
โดย
อืมตัวไทยก็เขียนเป็นบ่
ป เป็นน้อยหนึ่ง
เป็นน้อยหนึ่งเออ
เป็นน้อยหนึ่งอ่านได้อยู่เป็นอ่านบ่ได้หลาย
เขียนเขียนนี่เขียนชื่อนี่เป็นบ่
เป็น
เออเป็นที่เขียนชื่อบ่ลุงน้อยภาษาไทยนะ
แม่นแหละ
จะเขียนให้เฮาเบิ่งมึงดูหาลุงน้อยเป็นอยู่บ่เอาเอาถ่านให้เบิ่งดูหา
เขียนมือก็ได้เนาะ
อยากเบิ่ง ฮะ
เขียนใส่ดินนี่เนาะ
นี่หาบ่อนเขียนหลายอยู่เด้
บ่เป็นบ่บ่
ฮะ
เป็นอยู่บ่เฮ้ย
<laughs>
เบิ่งดู
เด้หาบ่อนเขียนนะ
โดยโดย
เฮาบ่ได้เป็นได้เขียนภาษาไทยให้ลุงน้อยเอ้ย
คือกันเบิ่งดู
หาอ่านหาได้อยู่หาเอาถ่านเบิ่งดูหา
เบิ่งดู นี่ดิ
ผู้บ่อนเขียนหา
ฮะ
เออพี่น้องเอ้ยให้เราเขียนเด้
ฮะ
นี่นี่
น้อยเนาะอันนี้แหละน้อยกะตัวไทยเนาะนี่เลย
หาเอาตัวออกหน่อยติ <laughs>
เออมันเบาแล้วออกคัก
โอ้เราหาเก็บพี่น้องเอ้ยอ่ะออกคักๆมึงดูหา
ไทยเนาะนี่
ลุงน้อยเขียนภาษาไทยให้เบิ่ง
อะไรบ่แม่นนี่
โอ้โธ่ ตัวย่อบ่ฮะ
โดย
โอ้
น้อย
น้อย
โดยอันนี้ตัวโอ้นี่ฮะ
โอ้ ตัวลาวเด้อหาเขียนบ่ดูหา
ตัวลาวกันนี่เด้
ตัวหนังสืองามอีหลีลุงน้อยนี่ โห
น้อย
คล้ายคือกันเนาะแต่ว่าตัวนอนี่เอามาแบบนี้เนาะ
โดย
โอ้โธ่
คำว่า ภาษาไทยนี่ไทยแลฝรั่งแบบนี้ เออบ่แม่นนี่
ลึบออกเนาะตัวน่ะ
ไทยอันนี้ ไทย
อันนี้แปลว่าหยังก่อนอันนี้นะ
โอ้ไทยโดดแล้วบ่ได้แปลหยังไทยแม่นไทยอันนี้
ไทยบ่ อื ม
พลังอันนี้ไทยอันนี้ได้แต่เท่านี้
เอิ้นว่าไทยแต่ว่าภาษาอังกฤษ
โดยไทย ภาษาฝรั่งบ่หรือว่าอังกฤษ
เนาะ ภาษาฝรั่งบ่
ฝรั่งได้ลุงน้อยว่ะ
เออเฮาก็บ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่บ่
นี่ ไทยอันนี้แม่นแหละไทย
ไทยเนาะอันนี้เนาะ
โดยไทยฮู้แต่ซำนี้ลุงน้อยก็
โดย
จื้อแต่แต่ซำนี้
เออเป็นเนาะ I love you ได้เป็นอยู่บ่
สวรรค์ ไอ้ อันนี้บ่มีแต่ว่าสวรรค์เขตนี่ได้อยู่
อ่ะเขียนมึงดูสวรรค์อ่ะอยู่นี่อ่ะ เออ ใส
อันนี้สวรรค์เนาะ
โดย
นาเขต
เมือง
สวรรค์นาเขตมานี่ นี่สวรรค์นี่ได้แล้วเนาะ นี่สวรรค์แน่นี่
และเฮาแฮงมืดตึ๊บเด้ลุงน้อยเอ้ย
น่ะบ่เป็นอันนี้สวรรค์นี่เด้นี่สวรรค์เด้อนี่คำว่าโต โตลาวกับโตซอสระอานี่ซานี่แล้วก็ตัววอนี่ตัวเวนี่สวรรค์เขตนี่
โอ้ตัว V
เอออันนี้ก็สระอาแล้วก็ตัวนอนี่ก็
ตัว V ตัว A โอ
เออส้วรรค์เขตเขตกะ อัน ได้ก็ลืมได้เขตนี่ได้แต่เท่านี้ได้แต่กว่าเลยต่อไปบ่ได้ <laughs> ได้แต่นานี่
บ่ โอ
เออ้ สวรรค์เขตอันนี้สวรรค์นาเขต
โดย ลุงน้อยเขียนภาษาไทยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ
โดยภาษาไทย โดยได้แต่สำนั้นลุงน้อยก็
โอ้
ขนาดเรียนอยู่ปสองในอาจารย์เพิ่นถามได้ว่า
ปสอง โดย
สอน A B C D ได้ลุงน้อย ก็ได้
A B C D
เออ A B C D ได้บ้านเฮาภาษาฝรั่งนี่
โดย
เพิ่นสอนนะ
โอ้
ในครูกุงเออ
งามเลยตัวหนังสือเจ้าเนาะ
ในครูกุงโจ รัสเซียแล้ว
โดย
อืม
ฮักกะฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าลุงน้อยเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้
เออได้อยู่น้อยหนึ่ง
เออ
อ่า
<laughs>
ได้น้อยหนึ่ง
งามอีหลีอันนี้ตัวหนังสือเพิ่นนี่
เพราะว่าลุงน้อยเคยอยู่โรงแรมแล้ว ฝรั่งอังกฤษมาแล้วถามถามแล้วมีปุ๊บเด้เบิ่ง
เออ โดยโดย
บ่ฮู้ไปถามหมู่อันนี้มันหยังเฮ้ย มัน
โดยโดย
ฝรั่งถามมันกินข้าวกินน้ำแล้วอยู่โรงแรมมันว่าฝรั่งว่า how much มันไปถามหมู่เฮ้ย how much นี่แปลว่าหยังเขาว่าเท่าใดไปถามเคาน์เตอร์นะลุงน้อยก็เลย้ถามยกมือเท่านี้เท่านั้นนั่นแหละ
โอ โดย โดย
เออฝรั่งถามว่า how much เท่าใดไปถามเคาน์เตอร์ลุงน้อยเสิร์ฟ
โดยโดย
ก็อยากเป็นเด้อืม
โอ้ เก่งเก่งเก่งเฮาบ่ฮู้เลยเดะมืดตึ๊บเลยกันอังกฤษนี่
อืม เออ เออ
กะกะก็ได้อยู่เป็นอันนั้นบางอันนั้นนะ
ฮู้ บ่ฮู้ลุงน้อยฮู้พอดาวๆ
<laughs>
ฮู้ทั่วไปนะ
โดยผู้มันเขียนพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ไปพี่น้องเอ้ยเอ้อแล้วว่าเรียนปสองเราก็เป็นเดะ
บ่แล้วลุงน้อยก็ซอกฮู้ซอกถามเด้ไปนำรถนำรางได้
เออแม่นแม่น
ถามว่าจังซั่นจังซี้
แม่นบ่มีไผเป็นมาแต่น้อยเนาะลุงน้อยเนาะ
โดยเออไปนำเวียดก็ถามเวียด
เป็นคนเขาไว้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะป้ามะเขืออีหยังลาวนี่กำลังสิหมากเด้นี่เนาะ
โดย
มะกระเจี๊ยบก็มีบ่นะลุงน้อย
อืม
มะกระเจี๊ยบหรือว่าสมพอดีเนาะพี่น้อง
สมพอดี
อืมปลูกเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
มันอีหลีลาวนี่ยอมรับพี่น้องเอ้ยคนใหม่เขามาไว้บัดนี้เอาไว้ดังก็สิดังถ่านหลายผัดบ่มีเงินซื้อเลยเนาะลุงน้อยเนาะ
โดยไว้แห่เจ็บแห่เป็นแน่
โดย
เออมีอยู่เงินน่ะบ่หลาย
แม่นแม่น
เพิ่นซอยให้แล้วผู้ใหญ่เพิ่นซอยให้แล้ว
มีแต่บ่หลายก็อยากเก็บไว้ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่
เจ็บเป็นแน่เด้
โดยหากว่าเป็นเจ็บเป็นไข้เนาะพี่น้อง
โดย
ก็พอได้แล่นไปหาแพทย์หาหมอพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
บ่ได้หัวบ่เฮือนซานนี่ลุงน้อย
บ่ได้บ่ได้ฮู้ได้
บ่
ก็ดีใจแหล้วลุงน้อยเฮือนบ่ฮู้แหละ
เอ อ
ดีใจนำแม่เพิ่นอยู่เมืองนอกนั่นแหละ
อันนี้ผลอ่าฉลองครั้งแรกบ่
โดยครั้งแรก
แห้งเติบเลยเนาะ
โดย
ถือว่าบ่ได้หัวพี่น้องบ่ได้ตรงน้ำบ่
น้ำก็อันนี้สำนี้
อืม <laughs> พอเป็นดินลายเนาะ
บ่มันเป็นขี้ฝุ่นเด้ โดย
อืม
มันอันแห้งก่อนอันนี้มันล้างขี้ฝุ่นออกเด้
แม่นแม่น
อืม
สะอาดสะอ้างอีหลีพี่น้องเฮือนซานเราเนาะอันนี้เบี้ยหยังซะลุงน้อยเกิดใหม่นี่เบี้ยหยังนี่นะ
อันนี้ผักอันนั้นเด้ผักขมผักขม
ผัก อืม
แซ่บได้แกงสะเข็ดน้อยแซ่บเจ้าก็มักบ่
ผักขม
มักได้หน่อยแกงสะเข็ดน้อยน่ะ
เออมักอยู่
เออ
อันนี้ผักตังสายบ่
โดยเอ้า
อืม
ลกมากินเนี่ยใส่ต้มใส่หยัง
บ่บ่เป็นหยังหรอก
อาป้าจะลกให้มาจะปลูกผักอีกเลยยาแล้ววะ
ครบ อืม
นี่ปลูกผักหอมบัดนี้ขายผักไปนี่หั่นโอ้ยได้บ่หลายได้เงินเจ็ดแปดสิบหนึ่ง
บ่
โดยอืมนานผักอันนั้นน่ะ
เออ
สามสิบห้า น้ำตัวนี้ได้เช้า อืม
โดย
ผักอีตูได้สิบห้า
และพอได้ซื้อมะเพ็ดปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย โดย
มะเขือเรางามงามพี่น้องเอ้ยเราแช่ขี้งัว
โดย
แช่ขี้งัวมาหดเนาะ
แม่แล้วมันเปื่อยนี่เด้
เขียวซ้ำ อื
มันก็สิเปื่อยแล้วเด้เปื่อยแล้วเด้
ม
เมื่อแล้วก็เฮาก็มาขล้นบัดนี้
โดย แช่มื้อนั้นนะบ่นี่ฮะลุงน้อย
โดยเสียแต่มื้อนั้นแหละ
โอ้คักๆพี่น้องเอ้ย
เฮ้ผลธรรมชาติงาม
สูตรไผสูตรมันได้นี่
อืม
เนาะ
ลุงน้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยได
โดย
บ่ใส่ธรรมชาติ
เออกินธรรมชาติเฮานี่ก็งามลุงน้อยเอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ เรือนลาวนี่สะอาดได้พี่น้องเนาะเบิ่ง สถานที่ต่างๆ เกลี้ยงคักซ้ำเนาะตะลุ่มตะลางเพิ่นนี่ถือว่าสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ย พอมีมาเนี่ยบ่ได้มักหยังพี่น้องมักแบบเครื่องปลูกลาวเนาะอุดมสมบูรณ์ ทั้งที่ซุมเฮานี่ก็มักปลูกแหละแต่ลุงน้อยแต่ว่าบ่มีน้ำหั้นนะ
โดย
น้ำซื้อมันก็บ่ไหวลุงน้อยเอ้ย
โอ้บ่ไหวแล้ว
อันนี้ยังว่าใกล้น้องแน่พี่น้องเอ้ย
ชื่อบ่ไหวแล้ว
ตะกี้ YouTube เฮาน่ะถ้า เอฟ ซี ติดตามบ่าวพามีเนาะพี่น้องก็สิเห็นเครื่องปลูกบ่าวพามีอยู่บ่อนเตาถ่านเนาะ
อือ
มักปลูกคือกันเฮาก็ได้ โดยป้าโหทางแม่ป้าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อป้าเด้อ ป้าใช้คือถือมีดถือง้าวแฮะ
มาแต่ตัดไม้
ตัดไม้เออ โดยโดย ใครแน่บอกคือตัดไม้ตัดหยังซุมื้อนี้
เออใครแน่
เออ
ใครแน่นอนนึง
แล้วก็จอยพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยก็กินคาลัมเนาะ
กินขะลำบ่ได้กิน
โดย
ไปทั่วที่
นั่งใกล้ๆกันแน่คือคนผิดกันแท้นี่ <laughs> ลูกสาวบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยเฮาก็เปียกเบิดแหละลุงน้อยเอ้ยสิเมื่อหาอันเปลี่ยนเครื่องก่อนจักหน่อยสิเป็นไข้เนาะ
โดย โดย
เออมื้อนี้มาแวะเยี่ยมแวะยาม วานนี้บ่ได้มาเมื่อวานนี้ถามหาเฮาอยู่บ่
ถาม
ถามแล้ว
ถามแล้วบ่
ถามแล้ว
<laughs> ไปล้างถ้วยสาวลำพรวานนี้ฮะ
จมหาเจ้าแล้วบ่มาแล้วก็โอ๊ยเราบ่มาแล้วเราไปเวียก
พุ่น โดยพุ่นแหละวันศุกร์พุ่นแหละเนาะ
จม โดย
ศุกร์เสาร์พุ่นแหละพ้อกันพี่น้องเอ้ยลุงน้อยเราก็สิเมื่อคือกัน
โดย
อยู่ดีมีแฮงเฮือนสาวลำพรเนาะ
โดย
ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่น
น้องมอมก็บอกล่วงหน้าเลยคัน
เอ
มีเวลาก็ไปบ่คันบ่
อ แม่นแม่น
บ่ได้ว่างแล้วก็คือบ่ไป
น้องเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นนะโดยโดย
โดยลางเทื่อลุงน้อยไปผู้เดียว
ฮะจั่งใดก็เข้ามาแวะเยี่ยมแวะยามเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
จั่งใดก็สู้ๆคือเก่าเนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นแหละจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คือเก่ากลับก่อนบัดนี้ลุงน้อยเอ้ย
โดย โดย
สบายดีเด้
สบายดี
อโดย